ไปดูฝั่งของบุนเดสลีกากันบ้างดอร์ทมุนด์อันนี้ก็ ยังรอดูท่าทีกับอนาคตของ2นักเตะ
ใช่ฮะสองนักเตะผู้อาวุโส
ค่ะ
นะครับคือ
ที่เป็น ที่วงเล็บเคยเป็นคนสำคัญ
ครับผม
<laughs> ได้ไหมก็ยังสำคัญอยู่แหละแต่มันก็ตามกาลเวลาแล้วเนาะ
จริงผมก็เคยตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหฮุมเมิลสภาพนี้นี่ คือเขาพยายามให้มา ประกบคู่กับชอตเตอร์เบกนะครับแต่ว่าก็เคยมองกันไว้นานแล้วถ้าหากยังคงใช้เป็นตัวหลักอ่ะ มันโอกาสในการลุ้นแชมป์มันก็ยากนะครับซึ่งตอนนี้มาร์โค รอยเองก็มีปัญหากับเอเดนแทซิตแทบจะเรียกว่าแยกทีมกันเลยก็ได้นะครับถ้าหากใครมองไม่ออกอาจจะไม่ค่อยดูบอลเยอรมันนะครับ
ค่ะ
ความแตกร้าวเนี่ยมันเหมือนตอนเทนฮากกับโรนัลโด
อืม
นะครับก็คือ นักฟุตบอลมีอิทธิพลสูง
ค่ะ
นะครับโรนัลโดนี่คือดังใช่ไหมแต่มาร์โค รอยส์นี่คือแบบอยู่มานาน
อืม
เขาคนแทบจะลืมไปแล้วว่าเขาเป็นเด็กกัดปักเขาเป็นเด็กดอร์ทมุนด์มาเหมือนมานูเอล นอยเออร์
ค่ะ
นอยเออร์นี่หลายคนมองว่าเฮ้ยเด็กบาเยิร์นจริงๆเด็กชาวเก้
อ่า อืม
แต่ว่าภาพมันแบบนึกออกไหม
ชัดมาก
มันอยู่มาจนกลมกลืนหมดแล้วนะครับทีเนี้ย โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ก็ต้องมานั่งดูครับว่าสัญญาใกล้หมดแล้วเนี่ยจะต่อ นักเตะที่อายุมากขนาดนี้ไปอีกหรือเปล่านะครับแล้วจะฐานะไหนอ่ะ
อืม
เพราะอันนี้เขาก็โดนถอดออกจากกัปตันทีมกันหมดแล้วนะครับกัปตันทีมตอนนี้ของเสือเหลืองคือเอมเรชานนะฮะ <laughs> นะครับอ่ะก็ลองเดี๋ยวมาลองดูครับโบรุสเซีย
ค่ะ อืม <laughs>
ดอร์ทมุนด์เอง มีปัญหาเยอะมากเลยนะครับรอยต่อตรงนี้นะฮะทีนี้ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเองอ่ะก็ยังคงวนเวียนเรื่องของจามามูเซล่า
อืม ใช่ สรุปผ่าฟันคุดยัง
ไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> ผ่าพุทธแซวเล่น
เห็นข่าว น่าจะต้องผ่านะ
แต่เรื่องอนาคตของเขากับสโมสรเนี่ยมูเซล่ายังอยากอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็คือเขายังอายุน้อยนะครับแล้วเพิ่งขึ้นมาเป็นจริง ถ้าเป็นตัวหลักคือปีที่3นะครับตัวของบาเยิร์นเองจริงก็ไม่อยากจะปล่อยเขาอยู่แล้วนะครับส่วนอนาคตของเขาเขาบอกเขามีสัญญาถึงปี 2026 ตอนนี้เขา
อืม
happy มากเลยนะครับเขา relax สุดๆเลยนะครับยังไงก็คงจะไม่ได้พิจารณาการย้ายตัวไปเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็รอคอยโอกาสนี้มาอย่างยาวนานนะครับการที่คุณเป็นนักเตะดาวรุ่งแล้วคุณจะ
ค่ะ อืม
ขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยโหมันต้องอดทนรออย่างมีอย่างน้อย5ปีนะครับ
ใช่แล้วระดับทีมใหญ่นะ
ใช่ฮะ
แบบนี้ก็ต้อง
แล้วใครจะซื้อเนี่ย คือถ้าหากเบลลิงแฮม120มูเซล่ามันก็ต้อง
ประมาณไม่หนีกันอะ
ใช่ครับ80บวกบวกอะไรเงี้ยนะครับแต่โอเค
80 90
คือปีก่อนๆเนี่ยมีคนบอก100แต่ปีนี้เจ็บบ่อย
เจ็บบะโอ้เจ็บไง้
มันก็ต องตกไปตาม จำนวนการเล่น
อืม นะคะ